ครับ วันนี้พูดเรื่องความสำคัญและการประยุกต์ใช้เมทริกซ์ระบบสมการเชิงเส้นในด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ความสำคัญของเมทริกซ์และระบบสมการเชิงเส้นของคอมพิวเตอร์ พื้นฐานสำคัญเมทริกซ์และสมการเชิงเส้นใช้ในการคำนวณแก้ปัญหาหลายรูปแบบ ช่วยจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล ใช้โปรแกรมในรูปแบบของ Array และเวกเตอร์ พื้นฐานของกราฟิก เอ ไอ ใช้ในการคำนวณเชิงเส้น การเปลี่ยนแปลงภาพ และการเรียนรู้ของเครื่อง การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ หนึ่ง กราฟิกและภาพสามมิติ การเปลี่ยนแปลงภาพ Transformation การหมุน การขยาย และย่อภาพใช้เมทริกซ์ การเรนเดอร์ สามดี ใช้ในเกมและแอนิเมชัน เช่น การแปลงพิกัดและการฉายภาพ การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ ปัญญาประดิษฐ์ และการเรียนรู้ของเครื่อง เครือข่ายประสาทเทียม Neural Network ใช้เมทริกซ์ในการคำนวณเวกเตอร์ของน้ำหนัก การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Analysis ระบบสมการเชิงเส้นสำหรับการหาความสัมพันธ์ของข้อมูล อัลกอริทึมแนะนำ Recommendation System เช่น Netflix YouTube ใช้เมทริกซ์ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ เมทริกซ์ระบบสมการเชิงเส้นความสำคัญต่อการคำนวณในคอมพิวเตอร์ มีการใช้ในกราฟิก การเรียนรู้ของเครื่องและการวิเคราะห์ข้อมูลสามมิติ เป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น เอ ไอ และ Big Data